สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ โอเค part คนโสดกัน สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นยังไง Temperance นะคะ Page of Pentacles The Moon ห้าเหรียญ หกเหรียญ อืม หลายๆอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นน่ะ แล้วคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบ แล้วคนที่เข้ามาเราชอบ แต่เขาก็ดันไม่ได้รู้สึกอะไรกับเรา เหมือนแบบ เป็นฟีลที่ หน่วงหน่วง เป็นความรู้สึกแบบหน่วงหน่วง เป็นสถานการณ์แบบหน่วงหน่วงนะคะ วิ่งตามใครบางคน รู้สึกกับใครบางคน แต่เราก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันนะคะ คนคนนั้นไม่ใกล้ไม่ไกล นะคะ เป็นคนที่คุณเจอแบบตัวต่อตัวค่อนข้างเด่น หรือเป็นคนที่อาจจะคุยกันแบบเราชอบเขาแต่ว่าแอบชอบ แต่คนคนนั้นอาจจะแบบให้สถานะเราเป็นฟีลแบบเพื่อน หรือว่าเป็นฟีลแบบเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนแล้วเราก็รู้สึกชอบคนคนนั้น หรือรู้สึกดีกับคนคนนั้นนะคะ โอเค ฝั่งคนคนนั้นนะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้างนะ สองเหรียญ แปดเหรียญนะคะ Empress นะ Justice แล้วก็ King of Pentacles ในที่นี้ชาวธาตุดินค่อนข้างเด่นนะคะ อ่ะ แล้วก็ฝั่งของเขาดูจะมีใครที่เล็งไว้นะคะ มีคนในใจนะที่เล็งอยู่ หรืออาจจะกำลังตัดสินใจในการที่จะคบหาดูใจแบบจริงจังแบบชัดเจนนะ ก่อนหน้านี้อาจจะแบบลังเล เอายังไงดีจะไปต่อแบบเป็นแฟนไหมหรือเป็นคนคุยหรือยังไง แต่สุดท้ายแล้วใน ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า เนี่ยนะคะ ช่วงของปลายไตรมาส สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ประมาณนี้เขาจะมีการตัดสินใจที่จะคอมมิตเมนต์กับใครคนนั้นนะคะ โอเค ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมนะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ สถานการณ์ฝั่งคุณ อ่า คุณมีคนที่คุณต้องการอยู่แล้วแหละ แต่ว่าแบบ เหมือนแบบเราจะแบบมีไพ่ของเดย์ดรีมหรือไพ่เพ้อฝัน ไพ่แบบความรู้สึกแบบเราเก็บเขามาฝัน เราเก็บเขามารู้สึกในใจ รู้สึกรักเขา รู้สึกแบบชอบเขาอะไรเงี้ย แต่ว่า เราจะมีการแบบมูเตลูเบาๆนะคะ ว่าเผื่อว่าวันหนึ่งเขาอาจจะ รู้สึกกับเราอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนฝั่งของเขาล่ะคะ เพื่อนนะคะ ความร่วมมือ แก้วตาดวงใจเห็นไหม เขามีฟีลแบบแก้วตาดวงใจ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมือนจะไปได้ไปได้ดี ไปได้สวยนะคะ ไปได้แบบ ไปได้ดีอ่ะ อืม ต่อไปนะคะ เรามาดูความคิดเขาบ้าง เขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ เขารู้สึกกับคุณยังไงบ้าง Wheel of Fortune Nine of Swords สิบถ้วย เขาสบายใจกับเรานะ เขาสบายใจกับคุณนะคะ สบายใจในที่นี้หมายถึงว่าแบบได้คุยกับคุณ ได้มีการปรึกษาหรืออะไร เขามองว่าแบบเป็น เป็นความสัมพันธ์ที่ดี ดีแบบนี้แล้ว แต่อาจจะไม่ได้ ไม่ได้แบบมากกว่านั้นน่ะ อืม คือเขา เขารู้สึกว่าเขาก็ค่อนข้างจะชัดเจนกับคุณนะว่าเขาอยู่ในสถานะแบบไหนกับคุณ หรือรู้สึกประมาณไหนกับคุณน่ะ เขาพยายามที่จะไม่ให้ความหวังหรือไม่ให้อะไรมันเกินกว่านั้นน่ะ คือเขามองว่าคุณเป็น เป็นคนดี เป็นคนน่ารักนะคะ เป็นคนที่น่ารักกับเขา แล้วก็ดีกับเขามากๆ เขาอยากรักษาตรงนี้ไว้ให้นานๆนะนะ Friend Zone เวอร์ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา แปดดาบ กล้าๆกลัวๆที่จะแสดงออกมากเลยอะ แล้วก็กล้าๆกลัวๆที่จะแบบ เราจะนี่เห็นไหมเรารักเขาอะ เรารู้สึกดีกับเขามากๆนะคะ เรารู้สึกดีกับเขามากๆ มันก็เหนื่อยก็ท้อใจเหมือนกัน เหนื่อยก็ท้อใจในการที่แบบคอย support เขา คอยเข้าหา คอยอะไรต่างๆนานา เคยคิดนะคะ ว่าแบบไปต่อหรือพอแค่นี้ตัดใจจากเขาดีไหมหรือยังไง แต่มันก็เป็นอะไรที่แพ้ใจตัวเองนะคะ แพ้ใจตัวเองเพราะว่าลึกๆเรารู้แหละว่าเรา เรารักคนคนนี้ไปแล้วนะคะ ต่อไป บทสรุปค่ะ Nine of Pentacles Hangman อาจจะเป็นความรักแบบฝั่งเดียว ก็ไม่เป็นไรนะคะ อาจจะมีคนใหม่เข้ามาแหละ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจคุยกับเขาไหม กับคนเนี้ยก็จะเป็นความสัมพันธ์ในระยะยาว ไม่ ไม่เป็นการ ไม่เป็นความสัมพันธ์ที่จะทำร้ายใจซึ่งกันและกัน แต่เป็นความสัมพันธ์ที่จะ support ใจ แต่อาจจะทำร้ายใจหมายถึงว่าเราเอาใจลงไปให้เขาเยอะเกินไป เราก็จะเจ็บเอง ฉะนั้นเอาแบบพอดีพอดีนะคะ save ใจตัวเองด้วยนะคะ แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ไปได้ ไปได้ยาวอะ ไปได้ยาวนะคะ very soon นะคะ engagement นะคะ honeymoon นะ คุณอาจจะได้เห็นอะไรบางอย่างของ ของความสัมพันธ์เลื่อนขั้นของเขาอะนะ อืม แต่ใดๆลึกๆคุณก็ถึงแม้จะเสียใจแต่คุณก็แบบ appreciate กับ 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 กับสิ่งดีๆที่เขาแบบว่าได้รับแหละ อืม โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย มาดูกันที่สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ สี่เหรียญ Lovers Queen of Swords Ace of Wands อ่า Ace of Swords นะคะ ลิ้นพันกัน สี่ไม้เท้า โอเคก่อนจะ dealing กับชาวธาตุลม energy ธาตุลมค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ คุณรู้สึกว่าคุณอยากใกล้ชิดเขาอยากมีการเดทอยากแบบโรแมนติก อยากมีการเดทกันเจอกันใช้เวลาด้วยกันนะคะ จะใช้เวลาด้วยกันอาจออกแนวแบบคลั่งรัก ติดคนคุยมากหรือเป็น feel บางคนเนี่ย พฤติกรรมนะคะ เกินสถานะไปแล้วด้วยซ้ำนะ เป็นที่เข้าใจกันนะคะว่าหมายถึงอะไร บางทีอาจจะพูดไม่ได้นะ YouTube เขาค่อนข้างจะ sensitive สุดๆไปเลยนะคะแต่เป็นแนวแบบติดอยากอยู่ใกล้กันอยากคุยกันนั่นนั่นนี่นะคะ จะมีอาการหึงหวงบ้างเล็กน้อย ส่วนประเด็นความแบบ ลำไยกันก็มีบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆ แต่ก็เป็นอะไรที่ดี worrying ก็แล้วก็ผ่านกันไปได้นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากคบคนคนเนี้ย คุณตัดสินใจแล้วว่าคนคนนี้แหละใช่ ใช่ที่สุดในสามโลกแล้วนะคะ คนนี้คือใช่เลย คนนี้เลย คนนี้เท่านั้น นะคะ ต่อไป ฝั่งเขานะคะ สถานการณ์ความรัก Page of Swords นะคะ Page of Pentacles โอ้ยดีหลายคน คนเนี้ย โอ้โห มีหลายคนอยู่ มีตัวเลือก มีตัวเลือกนะคะ มีตัวเลือกใหม่เข้ามาด้วย แล้วก็คุยกับเราด้วย เดี๋ยวเราต้องมาขยายเพิ่มเติมเนาะ ทีนี้ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมนะคะ ฝั่งของคุณ โชคลาภ lucky รู้สึกว่าแบบอุ้ยทำไมทุกอย่างมันดูแบบเลิศเลอมันดีแบบนี้นะคะ จะมีแบบฉุนเฉียว เรียกว่าแบบหงุดหงิดบ้าง หรือมีความลำไยกับกันบ้างเล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับเรื่องของความหึงหวงนะคะ แต่คุณรู้สึกว่าคุณ happy กับความสัมพันธ์เนี้ย คุณอยากได้ใจเขา คุณอยากได้ความสัมพันธ์นี้ คุณอยากได้เขาอะ เป็นแฟนอะเลื่อนขั้นความสัมพันธ์ ฝั่งเขาล่ะคะ หาเวลา สมาธิ ช่วงนี้เขาติดเราอยู่นะ แล้วเขาจะมีการไกล่เกลี่ยตัวเลือกที่เขามี นะคะ เขาเป็นคนที่รักตัวเอง ดีนะรักตัวเองก็ดี แต่บางทีรักตัวเองมากเกินไปจะแบบเป็น feel เห็นแก่ตัว อาจจะแบบมีตัวเลือกตัวเลือกแต่ใดๆต้องเข้าใจในจุดนี้ว่า สถานะความสัมพันธ์ของคนคุยเนี่ย มันยังเป็นอะไรที่ มีตัวเลือกเข้ามาได้ เพราะยังไม่ได้ commitment นะคะ เรายังสามารถที่จะเลือก หรือคุยเผื่อเลือกได้อยู่ แต่อยู่ที่ว่า ความจริงจังของความอยากจะ คุยเผื่อเลือกไปเรื่อยๆไหม หรือคุยเผื่อเลือกเพื่อที่จะเลือกใครที่แบบมันใช่จริงๆนะคะ ต่างกันนะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกนะ ที่เขามีต่อคุณล่ะ เขาจริงจังหรือเปล่า เขายังไงนะคะ Judgment Ace of Swords ไพ่เดท อย่ามีความหึงหวงมากเกินนะ เพราะเขาไม่ชอบนะคะ จะกลายเป็นว่าเขาจะใช้เวลากับคุณจน happy ในช่วงเวลาหนึ่งที่มีการนัดกันแล้วเขาก็จะเทเราได้เลยนะ เขาจะหันหลังแบบฟลุปเลยนะคะ สมมุติว่านัดเจอกันใช้เวลาด้วยกันห้าวัน แล้วคุณมีความหึงหวงเยอะมีความติดเขาเยอะเกินไปอ่ะ หลังจากมีการแยกย้ายอ่ะ เขาอาจจะหันหลังจนคุณแบบปรับอารมณ์ปรับมูดไม่ทันได้เลยนะ ฉะนั้นแล้วนะคะ อะไรที่เราต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าเราเป็นอย่างนั้นอยู่ก็ให้ระมัดระวังเนาะ ฝั่งคุณล่ะคะ รู้สึกยังไงกับเขา คิดยังไงกับเขาบ้าง Nine of Cups เห็นไหมโลกเป็นสีชมพู แปดถ้วยคุณทิ้งทุกคนนะ คุณไม่ใช่ทิ้งทุกคน คุณหมายถึงว่าตัดหลายๆคนนะ เพื่อที่จะเลือกคนคนนี้ ใช้เวลากับคนคนนี้ อยากรู้จัก อยากเติบโตกับเขามากขึ้นนะคะ ปั่นป่วนหัวใจสุดๆ บางทีก็แบบสับสนตัวเองว่ามันเป็นความรักหรือความหลง หรือมันเป็นเพราะอะไรกันแน่ แบบไหนกันแน่นะคะ เขาอะชอบคุณนะ แต่แค่แบบถ้ามีความลำไยเยอะ หรือมีความขี้หึงเยอะ หรือมีความติดเขาเยอะเกินไป เขาไม่ชอบนะคะ โอเค บทสรุป Wheel of Fortune นะคะ การที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์น่ะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราคนเดียว มันขึ้นอยู่กับเขาด้วย แล้วก็ดูเหมือนอาจจะยาก แล้วก็เหนื่อยสักหน่อย ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคนนี้ เพราะเขาเป็นคนที่ Devil นะคะ King of Cups เป็น <coughs> คนที่แบบ เป็นใจไหลไปเรื่อยๆตามกระแสน้ำนะคะ กระแสน้ำพัดไปทางไหนก็ไหลไปทางนั้นนะนะ แล้วก็มีในเรื่องของตัวเลือกแล้วก็บุคคลที่สามสี่เหมือนกัน อาจจะต้องมีการไม่เชิงว่าตบตีแย่งชิงนะ แต่เหมือนแบบทำคะแนนในในจุดที่ถูกต้องนะคะ ให้ความรักว่าไงคะ Heart to Heart Conversation การเปิดใจกัน ลองคุยกันเปิดใจนะคะ คุยถึงเรื่องราวของเอ่อความจริงจังในความสัมพันธ์ การ commitment เปรยๆนะคะ ไม่ได้เป็นการไปรวบรัดเขานะ แล้วก็เปิดใจที่จะเข้าใจเขาว่าโอเคสถานะแบบเนี้ย มันก็เป็นเรื่องปกติถ้าจะมีตัวเลือกนะคะ คุณก็สามารถมีตัวเลือกได้ เขาก็สามารถมีตัวเลือกได้ เพราะเรายังไม่ได้มีการ commitment กันนั่นเองนะคะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็ประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณค่ะ สิบถ้วยนะคะ สี่ไม้เท้า Ace of Cups นะคะ Queen of Swords แล้วก็ Page of Pentacles นะคะ ชาวธาตุลมและชาวธาตุดินค่อนข้างจะมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณ กุมภ์เมถุนหรือตุลนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์หรือเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณมากๆหรือมีความทำตัวเป็นเด็กหรือมีความเป็นเด็กในตัวเองค่อนข้างสูงสถานการณ์ความรักของคุณค่อนข้างไปได้ดีนะคะ happy เลยได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะเฉลิมฉลองได้ใช้เวลาที่แบบ happy ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการเจอครอบครัวด้วยนะครอบครัวคุณหรือครอบครัวเขาก็แล้วแต่นะคะได้เสริมสร้างอะไรใหม่ๆหรืออาจจะบางคนอาจจะมีเกณฑ์การตั้งครรภ์ได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือมีของขวัญอะไรดีๆมอบให้ซึ่งกันและกันนะคะเป็นเรื่องราวความโรแมนติกดีๆที่เกิดขึ้นนะคะในฝั่งคุณ ฝั่งเขาล่ะคะเป็นยังไงบ้าง สามไม้เท้านะคะสามเหรียญสองถ้วยนะคะ Strength นะคะแล้วก็ Nine of Pentacles นะคะเขาจะเป็น feel ออกแนวจุกจิกหรือไม่ก็อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่ feel จุกจิกแต่เป็นการจุกจิกแบบ เป็นความหวังดีอะอาจจะเป็นการ control ความสัมพันธ์ control สถานการณ์นิดหนึ่งนะคะที่จากที่เคยตึงๆก่อนหน้านี้สำหรับเขานะเขารู้สึกว่าเออพอได้มาเจอกันมาคุยกันมาใช้เวลาด้วยกันเนี่ยเขารู้สึกว่าโอเคจริงๆแล้วคุณก็น่ารักขึ้นนะเขารู้สึกได้รับการเติมเต็มความรู้สึกได้ทั้งพักผ่อนด้วยพักผ่อนสมองพักผ่อนใจนะคะแล้วก็คุณได้ดูแลเขาหรือเป็นการดูแลซึ่งกันและกันที่เขารู้สึกว่าเออมันดูแบบ เหมือนได้ชาร์จแบตอะเหมือนได้ชาร์จแบตความสัมพันธ์ได้ชาร์จแบตความรู้สึก อีกครั้งนะคะสถานการณ์ความรักเพิ่มเติม หยุด ส้มหยุดกรวดน้ำนะคะการอธิษฐานนะคะโอเคแล้วก็ daydream นะคะจะมีความแบบจินตนาการนะคะหรือความฝันว่าแบบเอ้ย เจอแผนนี้เข้าไปแล้วรู้สึกว่าประทับใจมันดีอาจจะมีการคิดแผนเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับอนาคตว่าเฮ้ยเราน่าจะมีอะไรแบบนี้อีกนะหรือมีการความฝันว่าเอ้ยถ้าเรามีลูกกันมันจะอย่างนั้นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนแบบอย่างที่บอกว่ามีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะจะมีการจินตนาการถึงภาพของครอบครัวต่างๆนะคะ ฝั่งของเขาล่ะคะ โจรกรรมไอเดีย เตรียมตัวภัยธรรมชาติอะไรที่เคยมีในเรื่องของตัวเลือกบุคคลที่สาม มันจะเป็นอะไรที่เสี่ยงสำหรับเขาแหละและเขารู้แล้วว่าตอนเนี้ยจริงๆแล้วความสัมพันธ์อ่ะมันอาจจะแค่มีช่องว่างตรงกลางแต่ช่วงนี้เป็นช่วงของการที่จะได้เติมเต็มแล้วเขารู้สึกว่าโอเคเตรียมตัวในที่นี้ก็คือ ตัดจบบุคคลที่สามนั่นเองเขารู้แล้วว่าตรงนี้ยังมีความรักที่ดีแล้วก็เป็นความรักที่สบายใจและดีที่สุดสำหรับเขานั่นเองนะคะไม่มีความเสี่ยงใด เหมือน บุคคลที่สามหรือบุคคลอื่นนะคะ ต่อไปนะคะความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะเป็นยังไงบ้างชาวกันย์คนมีคู่ Devil The Fool จากเดิมที่เคยมีพันธนาการเกี่ยวกับบุคคลที่สามเขาจะเลือกปลดปล่อยปล่อยวางปลดปล่อยทิ้งไปนะคะหรือพูดง่ายๆว่าตัดทิ้ง <coughs> และเขาก็จะดูพฤติกรรมของคุณหลังจากนี้ด้วยนะไม่ได้แปลว่า ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า ทุกอย่างดีแล้ว เขาก็จะแบบเออ happy แล้วก็แค่นั้นไม่ใช่ แต่เขาจะดูด้วยว่าหลังจากนั้นอ่ะ การปฏิบัติตัวของคุณกับเขาหรือคุณแบบยังทำตัวน่ารักหรือเติมเต็มเขาได้ดีอยู่ ทุกอย่างก็โอเคนะคะ ก็คือไปเรื่อยๆนะ เติบโตไปด้วยกัน ฝั่งคุณล่ะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง แปดไม้เท้าจะมีการสื่อสารพูดคุย วางแผนอะไรบางอย่างซึ่งกันและกันนะคะ อืม Lovers เติมเต็มความรัก ความผูกพันแบบ เมื่อก่อนจะมีความเคอะเขินบ้าง หรือมีอะไรรู้สึกว่าแบบ มีความเหนื่อย มีความอะไรก็แล้วแต่ที่มันดูเหมือนเป็นกำแพงระหว่างคุณกับเขา แต่ตอนเนี้ยคุณรู้สึกว่า ฉันกล้าที่จะแสดงออกความรักของฉันได้อย่างเต็มที่ละ ฉันรู้สึกว่าฉันต้องรักษาความสัมพันธ์นี้และทำมันให้ดีที่สุดนะคะ คือการ การแบบ เติมความโรแมนติกให้กันในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ไปต่อกันที่บทสรุป บทสรุปนะคะ Queen of Cups นะคะ เจ็ดถ้วย สิบถ้วยค่ะ สามดาบนะคะ เรื่องราวของรักสามเศร้าก็จะได้จบไป คนของคุณ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณที่มีตัวเลือกหรือฝั่งเขาที่มีตัวเลือก เพราะไพ่สลับกันได้ สลับกันได้ ในที่นี้นะคะ ผลบุญบารมีสิ่งที่ดีนะคะ จะทำให้คนคนนั้นนะคะ คิดได้ค่ะ คิดได้ก็เลือกที่จะมาเติมเต็มในความสัมพันธ์ที่มีอยู่ของคนสองคนเนี่ยได้เต็มที่มากกว่าเดิมนั่นเองนะคะ Express your love นะคะ แสดงออกความรักค่ะ มันคุ้มค่าที่จะรอแล้วนะคะ passion ที่คุณรอไว้ สิ่งดีๆในความสัมพันธ์ที่คุณรอมาโดยตลอดนะคะ มันคุ้มค่าที่จะรอเป็นช่วงเวลาเก็บเกี่ยว ความสุขของคุณกับคนรักนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เอ่อ คลิปของกันก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ